อืมสับไปสี่หมื่น หน้าสั่นไปดิ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi เกมมิ่ง วันนี้อยู่กับเกม Onmyoji Global กันเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นี่จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ PVP โดยเราจะพาทีมหรือว่าชิกิงามิที่เคยฮิตเอามาลง PVP กันนะครับ
Okay.
สำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำทีมนี้นะครับผม ก็คือทีมน้องหมากระเรียนนั่นเอง เป็นทีมคลาสสิกสมัยแรกๆเลยนะครับ อ่ะมาดู stat แต่ละตัวเนาะ อันนี้เซเมก็ให้ buff Star กับ Protect เนาะ อินุงามิทำหน้าที่เป็น damage หลักนะครับ ความสามารถของมันเนี่ยก็คือสร้าง mark ให้ทีมเราสามตัว ถ้าทีมเราที่มี mark เนี่ยถูกโจมตี อินุงามิก็จะสวนการโจมตีกับก็อารมณ์ประมาณน้องหมารักพวกพ้องนะครับ ผมจะใช้เป็นภูตกระดูกขาวแล้วก็ stat ตามนี้นะครับ ถัดมาเป็นน้องกระเรียนหรือว่าอุบุเมะชิกิงามิ SSR ในคราบ เอส อาร์ เนาะทำมิตามะก็เป็นฮาริออนนะ สำคัญก็คือ Attack ให้เยอะที่สุดในทีม เพราะว่า skill Passive สอง มันจะเพิ่มโอกาสตีแจม แล้วก็เพิ่มความแรงของอุบุเมะอีกนิดนึงด้วยเนาะ ต่อมาน้องหอยโชซู ตัวนี้นี่เน้น speed นะครับ พยายามทำ speed ให้สูงๆ มิตามะที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นแมวกวักก็ได้นะ หรือจะทำ mix speed ก็ได้นะ เพราะปัจจุบันแต่ละคนเนี่ย speed สูงมากเลย ถัดมาเฮโย อันนี้ก็เน้น speed แล้วก็แบ่ง speed ไปลงฮิตก็เป็นตัวดึงนะครับ จะทำให้ตัวอื่นเนี่ยมาตีเฮโย ส่วนมิตามะเนี่ยใช้เป็นฮันกอนโคนะครับ
Okay.
ถัดมาเป็นคางุยะตัวผลิตลูกไฟให้เรานั่นเองอ๋ออีกอย่างหนึ่งก็คือมันเพิ่ม Defense แล้วก็ Resistance ให้กับทีมนะครับ ก็ถือว่าเหมาะสมนะ อ่ะ พูดไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลงสนามจริงกันเลยดีกว่า อืม แรงเราเหลือเท่าไหร่ อ่า พันแปด ก็ถือว่าโอเค พอไหวมั้ง <laughs> คิดว่าน่าจะไต่ได้ประมาณสัก สองพัน ถึง สองพันสองร้อย นะ เจอกับคนเวล ห้าสิบเจ็ด นะครับ อ่ะ เราลิงก์หอยไปก่อนเนาะ อือหือ ตัวฮิกังเขาใช้สถานะ เอ่อ สับสนเนาะ แย่แล้ว ตะกี้เฮโยเราดึงไม่ได้นะครับ ดันติดสับสนซะเอง โถ่เอ้ย ปาดไปทีนึง โอ้โห ทีมจะตายเอานะ โอโรจิ เอส พี ไม่ใช่ โอทาเกะ เอส พี เอ่อ นี้เราต้องสร้างโล่ก่อนดีกว่าครับ อืม ทีลดไป อืม ข้อเสียของทีมนี้ก็คือไม่มีฮิลนะ จะเห็นฝั่งตรงข้ามมีฮิโอริโบในการฮิลนะครับ แต่จริงๆฮิกังเนี่ยทีมเราก็ได้เปรียบอยู่นะ เพราะว่าฮิกังมันทำให้อินุไงมิเนี่ยออก skill ตลอดเนาะ อันนี้เราควรจะต้องตีฮิโอริโบไปก่อนแล้วกันเนาะ สับหนึ่งเหรอ สับไป ปึ๊บ ปึ๊บ แรงอยู่นะครับ สองหมื่น อ่า กบเขาตายแล้วชุบ เฮโยดึงไปลูก ดึงติดไหมเนี่ย เออ ติดหลายตัวอยู่ แล้วก็ติดโล่ของเซเมด้วยนะครับ นี้เราต้องรีบจัดการฮิโยริโบเนาะ เพราะว่าชุบไปแล้วนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว cooldown มาชุบอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า ลิงก์ไว้ก่อน ตายก็ตายด้วยกัน อืม โอ้โห โอ้โห ฮิวซะเต็มเลย โอ้ย ไหวไหมเนี่ย หืม เออ เฮโย ดึงไปเร็ว เออ โอ้ย รักรักกันไว้ครับ อย่าเพิ่งตายกันนะ ลิงก์ไว้ อืม เอ้า ตีกันเองชิบหาย โอ้ย อินุไงมิเราไปแล้วครับ เออ ไม่มี damage แล้วครับ ออกก่อนดีกว่า อืม เออ เรามาเจอแบบเวลอย่างงี้มั่ง สามเก้าเนาะ ตบเด็ก ตบเด็ก <laughs> โอ้ ทีมเขาเป็นทีม speed คลาสสิกเลยนะครับ แต่เห็นว่า speed เราไวกว่าเยอะเลยเนาะ อันนี้เล่น auto ไปเลย เล่น auto ไปได้เลยนะครับ จริงทีมนี้มันไม่ต้องใช้อะไรมาก เออ ตีแจมเข้าไป เออ ตบเด็ก <laughs> เฮ้ย ไป ไต่ขึ้นไป เราต้องไต่ให้ขึ้นถึง สองพันสอง หรือถ้าไม่ไหวจริงก็สัก สองพัน เนาะ โอ้ น่าจะชอบแมวเหมือนกันนะ อัญชาจิ กด auto ไปเลย อ้าว เราไม่ได้เซตตี skill นี่เอง โอ้ย นะครับ ดึง นี่อะไรครับ จะโดนดอกบัวไหมเนี่ย ไปครับ ฮิกังครับ แพ้ทางน้องหมาแน่นอนนะครับ เหลือโกเซนเนาะ สับแหลก สับแหลก สับเข้าไปครับ โอ้อาอวนโดนใส่โคตาเกะนะ ไปช่วยกันครับ น้องหมากับกะเรียนครับ โอ้ใส่ สับสนนะ ตัวดอกบัว โอ้ย สับไปสี่หมื่น หน้าสั่นไปดิ เรียบร้อย อ่า เริ่มมีการดราฟแล้วเนาะ ตัวนี้คือ เอส พี เมงเลหรือเปล่าวะ ยังไม่รู้เลยทำอะไรได้ อ่า ใช่แล้วครับ เพราะว่า background มันหมุนๆเนาะ แสดงว่าเป็นตัว เอส พี นะครับ ไม่รู้ครับ กด auto อย่างเดียวครับ ดูครับ ภาคอย่างเดียวครับ อ่า ทีมเราจะเป็นทีมออกแนวตั้งรับนิดนึงนะ speed เร็วแค่หอยกับเฮโยนะครับ โกเซนกำลังเลือกครับ เอ๊ะ จะเลือก ล็อกใครดีนะ ล็อกน้องหอยนะ อืม ใช่ไหม มันคือล็อกแล้วเนาะ โอ้โห ลิงก์แตกครับ ชิปหายแล้วครับ มันแก้ง่ายจังอะ โอ้โห เฮโย ความหวังหมู่บ้าน อ้าว โอ้ อีนุตายซะแล้วครับ มาครับ ต้องยอมครับ ไม่ไหวครับ หึ มีเขาใช้กระเรียนเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย หวัดดี แหม คนไทย คนไทย นะ เจอกันหน่อยสิ โอ้โห เป็นไงล่ะกระเรียนสับ ตามด้วยหมาสับ หมดครับ เฮ้ย ไปลูก อย่างน้อย ขย่งแต่สองพันก็ยังดีนะ ออโต้ไปเลยเนาะ ทีมนี้ แหม มีโกเซนอีกแล้ว เราคลิกโกเซนไปสักหน่อยแล้วกันเนาะ เล็งๆโกเซนสักหน่อยนะ หรือเล็งกบก่อนดีวะ สับไป อื้อหือ สตันไปดี โอทาเกะมารุ เอส พี เมาหัวไปแล้วนะครับ อ่า นี่เขาจะเร่งเพื่อ เพื่อแซงเราเหรอ อืม โกเซนเป็นฮาริออนนะนะ สาย damage นะครับ อืม เฮ้ย ชิบหายแล้ว ไอโอทาเกะมารุ เอส พี มันปิด skill passive ของ หมาปะเนี่ย งี้มันแพ้ทางกันสุดๆเลยนะ โอ้โห แล้วโอทาเกะ เอส พี มันเป็น meta ด้วยครับ ใครมีใครก็ใช้นะ ชิบหายแล้ว อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เฮโยดึงไว้ครับ อืม เป็นไง ตีแล้วก็มึนไปดิ อืม งงหัวกันไปหมดครับ เราก็งงนะเนี่ย โอ้โห อืม ดึงไปอีก ปิดบัญชี ไม่ตายเหรอ แปลงร่างไหม ไม่แปลงครับ อ๋อ อาจจะเพราะว่า หมดจากไอ้ฟิล เขาเรียกอะไรนะ มันต้อง ต้องมี buff ของตัวโอทาเกะก่อนครับ ถึงจะแปลงร่างได้ อ้าว ตัว damage เราตายหมดเลยเหรอ โอ้ย อะไรเนี่ย นี่เซเมเนี่ย ตีแรงสุดแล้ว ตัว damage ในทีมครับ ลุมตี เออ <laughs> ยังไงแล้ว มีโอทาเกะมารุ เอส พี ก็เถอะ ยิงเอาให้ถึง สองพัน ก็พอนะ ผมว่าถ้าถ้าจะไต่ไป สองพันสองร้อย เนี่ยมันน่าจะเหนื่อยมากๆเลยนะ เผลอๆอาจจะทำ จะเรียกว่าเผลอๆไม่ได้ คิดว่าโอกาสทำได้ต่ำมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แบบเกิน สองพัน เนี่ยก็เริ่มแบบเข้มๆกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเป้าหมายวันนี้เราเอาแตะ สองพัน พอเนาะ ถือว่าทำคลิป มาให้เพื่อนๆดูแบบ รำลึกความหลังนิดนึงเนาะ ทีม ทีมเมตายุคคุณปู่เนาะ มาเจอกับทีมรุ่นหลานเนาะ อ้าว เราลืม อ๋อ เฮโยมัน speed ช้าอยู่แล้วเนาะ หมายถึงว่าช้ากว่า น่าจะช้ากว่าตัว คาไมทาจิฝั่งเขานะครับ เราโดนรับไปทีนึงก่อนเนาะ ตายเลยไหมเนี่ย โอ้ย แรงไป โอ้ยกระเรียนซับอีก แตกอะดิ น่าจะแตก เรียบร้อย โห กว่าจะได้ดึง ก็แพ้ดิ หรือว่า ผมว่านะ คางูยะต้องเปลี่ยนมิตามะ เป็นพูดวาลีครับ เพราะทีมเราเป็นทีมตั้งรับเนาะ เราอาจจะต้องแบบ รับ skill เขาก่อนนะครับ อันนี้อาจจะจัดมิตามะมาไม่ถูกเท่าไหร่ ส่วนเฮโยเนี่ยอาจจะต้องใส่นกฟ้าแทนนะครับ อืม นะ อาจจะดีกว่าเนาะ ไม่งั้นโดน damage หนักๆปุ๊บเนี่ย ตัว damage ฝั่งเราเนี่ยเลือดน้อยครับ สู้ได้ไม่นานก็ตายกันไปหมดแล้วครับ พอ damage สองตัวเราตายก็เกมก็แพ้ครับ วันนี้เจอฮิกังบานะ SSR แล้วก็ เอส พี ด้วยนะ ตัวนี้ตัวอะไรนี่ ดูแล้วก็น่าจะหนักอยู่ครับ ตีตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ฮิกังบานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสับสนตีกันมั่วไปหมด อ้าว สิ เออ เอาดี เออ ไป เออ ยอมไปเลย เฮ้ย ทำไปเล่นไป อีกห้าสิบครับ จะแตะสองพันแล้วครับ หึทีมเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ โอ้โห ทีมหอย มีหอยเหมือนกัน แต่เรามีตัว ซี ซี ครับ ซี ซี ของเราก็คือเฮโยเนาะ เออ หอยไม่ได้ลิงก์หรอก อย่างเงี้ย ไอ้ตัวนี้ตัวอะไรนี่ อ๋อ ลืมชื่อ แต่ อ่า โอเค โอเค เราควรจะตี อ่ะ ตีตัวอะไรเนี่ย ตีไปแล้ว โอ้โห เป็นไงล่ะ สี่หมื่นหก โอ้โห ชุบครับ อ๋อ ตัวนี้ฮิโอริโบเนี่ย อืม บางทีเราก็ไม่รู้เนาะ แบบ skin มันเยอะจัด ลิงก์แล้วว่ะ อ่ะ ไม่รู้จะเล็งตัวไหนเลยครับ เอาดี เอาดี ตีสู้ เราก็สับสู้ได้นะ เออ เอาอีพังเอพีไปแล้วครับ หงเมียวไปแล้วครับ ปิดบัญชี สองพันยัง โห ขาดเจ็ด โอเค เจอพันแปด เรียกอะไรนะ ทนุถนอมผมหน่อย ทีมคุณปู่ อย่าให้เสียชื่อ เอ้า ยอมเลย ไปครับ เทียร์สองพัน <laughs> โอเค แล้ววันนี้ก็เขาเรียกอะไร พอหอมปากหอมคอเนาะ อย่าลืมว่าหลังจากที่เราเทสมาเนี่ย ตัวคางุยะอาจจะต้องใส่เป็นพูดวาลีครับ จะดี น่าจะดีกว่าเนาะ แล้วนกฟ้าเนี่ยเราใส่ให้เฮโยแทน หรือจริงๆเฮโยอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะ แต่ตอน ตอนที่ทำคลิปเนี่ยยังนึกไม่ออกว่าใส่ตัวอะไรก็เลย เออเขาเรียกสลับดาวเอาเฮโยมาเล่นเนาะ เพราะว่าก็ โอ้ เป็นแรเนาะ ทีมนี้แรสองตัว เอส อาร์ สองตัว SSR แค่ตัวเดียวนะครับ อืม เออ ก็คิดถึงสมัยก่อนเหมือนกันนะ <laughs> แสดงว่าเราเริ่มแก่แล้ว โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ